ครับผมตอนนี้ก็เข้าสู่ฐานที่ 3 นะครับ เราจะมา วิธีการทำเตาเผาถ่านนะครับ เตาเผาถ่านถัง 200 ลิตรจะมี 4 แบบนะครับ ก็จะเป็นแบบนอนนะครับ แบบตั้ง นะครับ แล้วก็แบบ3ท่อ แล้วก็แบบประยุกต์นะครับ ตัวนี้เราจะทำเป็นแบบประยุกต์นะครับ วิธีทำนะครับ วิธีทำเราก็จะ หาถังขนาดถัง 200 ลิตรนะครับ มาเจาะก้นนะครับ มาเจาะก้น ให้เป็นรูนะครับ41 รูนะครับ เจาะสลับกันก็จะเป็น 2 3 2 3 2 3 ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ 41 รูนะครับ ความกว้างยาวของรูก็จะประมาณความกว้างประมาณ 1 เซนนะครับ ความยาวก็ประมาณ 4-5 เซนนะครับ แล้วก็จะมี เหล็กดามนะครับ เหล็กดามก้น เพื่อจะให้ถังกับก้นถังมันเกิดการสมดุลคือมันจะผุพร้อมกันนะครับ แต่ถ้าเราไม่ดามก้นมันจะผุก่อน แต่ตัวถังมันยังดีอยู่นะครับ ตัวนี้เราก็เลยต้องดามเหล็กประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นฝานะครับ เป็นฝาถังที่เราจะ ใส่ท่อที่จะเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ ท่อก็จะมี 2 ขนาด ก็จะมีขนาดนิ้วครึ่งกับ 2 นิ้วนะครับ ความยาวก็ประมาณ 12 เซนถึง 15 เซนนะครับ ท่อเก็บน้ำส้มควันไม้ก็ จะมีความสูงนะครับ มีความสูงประมาณ 60 ถึง 70 นะครับ ความยาวนะครับเพื่อจะมาต่อเก็บน้ำส้มควันไม้ ไอตัวต่อที่จะต่อท่อแล้วก็มันจะยาวที่ประมาณ15 เซนนะครับ แล้วให้มันลาดเอียงประมาณ 15 องศานะครับ ที่เราจะเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ ถ้าเรามันสูงเกิน การเผาไหม้มันเร็ว น้ำส้มควันไม้มันจะไม่ได้นะครับ ถ้ามันต่ำเกิน ไฟมันจะดับนะครับ ตัวนี้ก็ให้มันอยู่ที่ประมาณ 15 องศานะครับ ครับข้อดีข้อเสียของเตานะครับก็คือ ชาวบ้านเขาจะทำเป็นเตาอุโมงค์เตาดินนะครับ มันทำให้การตัดไม้ทำลายป่ามากขึ้นนะครับ แล้วก็ ในการที่เผาถ่าน มันจะหลายวันนะครับ มันทำให้มีควันเยอะ ทำให้เกิดมลพิษนะครับ แต่เตาถัง 200 ลิตรนะครับ เราตัดแต่งกิ่งนะครับ อาศัยตัดแต่งกิ่งมาทำเป็นถ่านนะครับ โดยเอา เตาไปหาไม้นะครับ เอาเตาไปหาไม้ ไม้กองที่ไหนเราเอาเตาไปหานะครับ แล้วก็เผาระยะการเผานะครับ ระยะการเผาก็ถ้าเป็นไม้ผ่าศูนย์กลางประมาณ 2 นิ้วนะครับ ก็ประมาณ 5-6 ชั่วโมง แล้วก็ได้ถ่านนะครับ ก็ได้ปิดแล้วก็ได้ถ่านนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ สาธิตในการ ใส่ฟืนแล้วก็จุดเตานะครับผมครับขั้นตอนในการจะติดตั้งเตานะครับ ให้ขุดหลุม เล็กกว่าก้นถังนะครับแล้วก็ลึกประมาณ20 เซนนะครับแล้วก็ขุดเป็นร่องนะครับ สักประมาณผ่าศูนย์กลางสัก3 นิ้วนะครับ3 นิ้ว นะครับแล้วเราก็ ครับขุดลงที่20 เซนนะครับ แล้วเราก็ ใช้เศษไม้นะครับเศษไม้เล็กๆวางลงที่ก้นเตานะครับ วางลงที่ก้นเตานะครับ ตัวนี้ ครับผมขั้นตอน เรียงไม้นะครับหรือเราจะเอา พวกผลไม้นะครับเอาผลไม้มาเผาให้เป็นถ่านนะครับวิธีการเผา ถ่านนะครับเราจะใช้ ไม้ใส่ลงไปให้เต็มนะครับเอาไม้เล็กไว้ด้านข้าง ไม้ใหญ่ไว้ตรงกลางนะครับ ถ้าเราจะเผาผลไม้นะครับให้เราใส่ ฟืนสักประมาณ1 ใน 3นะครับ1 ใน 3ก่อนนะครับตรงกลางนะครับเราก็ใส่พวกผลไม้นะครับ ด้านบนก็ใส่ฟืนอีกรอบนึงนะครับ ตัวนี้เพื่อ ไม่ให้พวกผลไม้มันเกิดมีการเป็นขี้เถ้าหรือว่า หลุดร่อนออกจากกันนะครับไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นเผา ผลไม้ออกมาเป็นถ่านผลไม้นะครับเราสามารถที่จะเอาไปเป็นของชำร่วยหรือใส่ตู้เย็นเพื่อดูดกลิ่นนะครับตัวนี้เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูการวิธีการเรียงไม้นะครับว่าวิธีเรียงเราเรียงอย่างไรนะครับผม ครับตอนนี้จะเป็นการ เรียงฟืนนะครับว่าเราจะเรียงยังไงเพื่อจะไม่ให้มันเป็นขี้เถ้าเพื่อจะให้อากาศภายในหมุนเวียนได้เท่ากันนะครับตัวนี้วิธีการเรียงนะครับให้เอาไม้เล็กนะครับไว้ด้านข้างนะครับไว้ติดตัวถัง นะครับ อย่างนี้นะครับ เพื่อให้ เกิดการ อากาศหมุนเวียนภายในถังนะครับให้มันเกิดการสมดุลกันนะครับ แล้วมันจะไม่เป็นขี้เถ้านะครับ แล้วก็ใช้ไม้ใหญ่นะครับวางเทินไปครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม เรียงไปจนเต็มครับเรียงไปให้แน่นเท่าไหร่ยิ่งดีถ้าเรียงไม่เต็มมันจะมีสูญญากาศมาก ทำให้มี อากาศมากแล้วมันจะเวลาปิดเตาไฟมันจะไม่ดับมันจะกินตัวเองเป็นขี้เถ้านะครับเวลาใส่ฟืนต้องใส่ให้แน่นให้เต็มนะครับผมตัวนี้ตัด ครับตอนนี้ก็ วิธีการเรียง ไม้ในเตาก็ เสร็จแล้วเต็มแล้วนะครับแล้วเราก็จะมีวิธีการเผานะครับตัวนี้เราก็จะเอาถังขึ้นเลยนะครับ แล้วเราก็ กบ แถวก้นถังนะครับ อย่าให้มีรูนะครับ กบแถวก้นถังให้เต็มนะครับแล้วก็ จุดไฟนะครับจุดไฟด้านหน้าเตาได้เลยนะครับ จุดไฟตรงด้านข้างครับวิธีการจุดนะครับ หรือวิธีการขุดหลุม ให้เรา หันหน้าที่จะจุดไฟไปทางทิศเหนือลมนะครับเพื่อให้ไฟมันติดเร็วนะครับตัวนี้ ครับตอนนี้ก็เวลาผ่านไป เกือบ20 นาทีนะครับตอนนี้ไฟติดแล้วนะครับ วิธีการปิดนะครับให้ จะดูที่ท่อนะครับ ให้เอาท่อเล็กไว้ด้านหน้า ท่อใหญ่ไว้ด้านบนนะครับ ถ้าเรา เอาท่อใหญ่ไว้ด้านหน้าข้างหน้าจะเป็นขี้เถ้าข้างหลังเป็นฟืนนะครับตรงกลางเป็นถ่านนะครับตัวนี้ คือสำคัญมากครับ แล้ววิธีการปิดนะครับ วิธีการปิดให้ค่อยๆวาง ให้วางลงด้านข้างเจ้าของนะครับ ให้ค่อยๆวางลงด้านข้างเจ้าของก่อนเพราะว่า ความร้อนสะสมในถังนะครับมันจะเกิด ประกายไฟออกมานะครับ นี่มันจะทำให้เราไม่ปลอดภัยนะครับตัวนี้วิธีการปิดนะครับให้วางฝาลงด้านเราก่อนแล้วก็ปิดลงนะครับ จะได้มีความปลอดภัยนะครับแล้วก็ นำฝาล็อกนะครับตัวนี้เรียกว่ากิ๊บล็อกนะครับ ตัวนี้เรียกว่ากิ๊บล็อกเราจะเอากิ๊บล็อกมาล็อกนะครับตัวนี้ แล้วก็วิธีการ เก็บน้ำส้มควนไม้นะครับเราจะใช้ท่อ2 นิ้วครึ่ง มาสวมกับตรงท่อ2 นิ้ว นะครับ เพื่อจะเก็บน้ำส้มควนไม้นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็วิธีการ เจาะท่อไม้ไผ่นะครับวิธีการเจาะท่อไม้ไผ่ก็คือ ถ้าเราใช้ท่อไม้ไผ่มันจะดี ตรงที่มันจะไม่มีพวกกำมะถันเหล็กพวกอะไรนะครับแต่ ถ้าเราใช้เป็นท่อเหล็ก นะครับใช้เป็นท่อเหล็กมันจะมีพวกกำมะถันนะครับเป็นสนิมนะครับลงมาทำให้ น้ำส้มควนไม้ไม่บริสุทธิ์นะครับ วิธีการเจาะนะครับก็เจาะรูนะครับเจาะรูให้ตลอดนะครับให้ทะลุนะครับแล้วก็ มาเจาะรูเก็บน้ำส้มควนไม้ ประมาณ2บรรทัดนะครับ ให้รูอยู่บน ให้รูอยู่บนคอ ไม้ไผ่นะครับตัวนี้เพื่อจะเป็นการ กักน้ำส้มควนไม้ให้มันไหลลงมาตรงรูนะครับตัวนี้นะครับ ไม้ไผ่ก็ความยาวยิ่งยาวเท่าไรยิ่งดีไม่ความยาวไม่น้อยกว่า3 เมตรนะครับต้องไม่น้อยกว่า3 เมตรนะครับ ครับแล้วก็วางครับ ครับตัวนี้ก็ น้ำส้มควนไม้ก็จะเริ่ม ไหลนะครับตอนนี้น้ำส้มควนไม้ก็จะเริ่มไหลแล้วนะครับตัวนี้แล้วเรา ตัวนี้คือ น้ำส้มควนไม้นะครับ ทำไมเราถึงต้อง ใช้ไม้ไผ่นะครับเพราะว่า ไม้ไผ่จะมีความเย็นนะครับจะมีความเย็นมันจะทำให้ ความร้อนนะครับขึ้นมากับควันขึ้นมา มากั่นตัว นะครับ จากความเย็นมาเป็นน้ำส้มควนไม้นะครับเกิดการควบแน่นนะครับเป็นน้ำส้มควนไม้ไหลย้อนลงมานะครับแล้วก็หากระป๋องมาลองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวิธีการเก็บน้ำส้มควนไม้นะครับ ที่เก็บอย่างไรครับแล้วก็หากระป๋องนะครับ หากระป๋องมาใส่นะครับตัวนี้ ครับ วิธีการที่เราจะปิดเตานะครับให้สังเกตดูควันนะครับให้สังเกตดูควันนะครับ ช่วงควัน สองปล่องนะครับสองปล่องเร่งเขาเรียกปล่องเร่งครับสองฝั่งเป็นปล่องเร่งนะครับ บนท่อมาบนท่อควันมามันจะเป็นสีใสนะครับใสๆบนมาสักประมาณมาหนึ่งไม้บรรทัดจะเป็นสี จางๆสีฟ้าจางๆนะครับแล้วก็ปิดได้เลยนะครับแล้วก็ใช้ผ้าห่อดินนะครับระวางนะครับมันก็ปิดได้เลยนะครับ แล้ววิธีการที่เราจะเอาถ่านได้ สมมุติว่าเราเผานะครับสมมติว่าเราจากเราเผา จนเรามาปิดกี่ชั่วโมงนะครับสมมุติว่า4ชั่วโมงนะครับสมมุติว่า4ชั่วโมงจากที่เราเผามาแล้วเรามาปิด ปล่องนะครับแล้วก็ปิดด้านล่างครับปิดพร้อมกันนะครับให้สังเกตดูควันนะครับ ควันใสแล้วก็สีฟ้าจางๆแล้วก็ปิดนะครับให้สังเกตดูนะครับว่าเราจะปิดช่วงนั้นนะครับ แต่ถ้ามันใส ปากปล่องเป็นขี้เถ้าขาวเลยมันจะเริ่มเป็นขี้เถ้านะครับ ให้สังเกตดูนะครับแล้วเราก็ ปิดนะครับหลังจากที่เราปิด สมมุติว่าเราเผาประมาณ4ชั่วโมงแล้วเรามาปิด หลังจากอีก3ชั่วโมงแล้วก็ถ่านออกได้เลยนะครับก็เป็นแค่ว่าประมาณ7ชั่วโมงก็ได้ถ่านนะครับตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับไม้นะครับว่าความชื้นของเนื้อไม้ว่ามันมีความชื้นเท่าไหร่นะครับตัวนี้ เพราะว่าบางทีมันจะมีการฝนตก ไม้อาจจะเป็นการมีน้ำอยู่ในเนื้อไม้มากเกินไปนะครับมันก็จะยืดเวลาไปนะครับ แต่ถ้าเป็นไม้เส้นผ่าศูนย์กลางสัก5นิ้วมันก็จะเป็นประมาณ8ชั่วโมงถึง10ชั่วโมงเราถึงจะปิดได้หลังจากนั้นอีกก็7ชั่วโมงแล้วก็เอาถ่านออกได้นะครับตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับไม้ของเรานะครับที่เรา นำมาใส่ถังอยู่ที่ความหนาแน่นของไม้นะครับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำส้มควันไม้ ที่เรา ได้มาแล้วนะครับ น้ำส้มไม้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือการผ่านการตกตะกอนมาแล้วประมาณ 3 เดือนนะครับ แล้วก็จะเป็นน้ำส้มควันไม้ที่เกือบบริสุทธิ์แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ประโยชน์ ของน้ำส้มควันไม้นะครับ ประโยชน์ของน้ำส้มควันไม้เราไปใช้อะไรนะครับ นี่ก็คือ 1 คือ คอกเป็ดคอกไก่นะครับ หมาเป็นเห็บเป็นหมัดนะครับ ผสมน้ำนะครับ2ช้อนโต๊ะต่อน้ำ20 ลิตร ไปอาบให้สุนัขนะครับ แล้วหมาที่มันเป็นขนหล่นนะครับ เป็นเห็บเป็นหมัดเป็นอะไรนี่ครับ มันจะหายหมดครับ หมาที่ไม่มีขน ขนมันก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ ครับ งามมากนะครับผม แล้วถ้าเป็นคอกเป็ดคอกไก่ก็เหมือนกันครับ ให้เอาผสมน้ำ20 ลิตรต่อน้ำส้มควันไม้ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่บัว ไปรดตามคอกเป็ดคอกไก่หรือคอกหมูนะครับ มันจะดับกลิ่นทั้งหมด มันจะไม่มีกลิ่นนะครับ มันจะดับกลิ่นได้ทั้งหมดนะครับ ส่วนผสม นะครับ วิธีการใช้นะครับ วิธีการใช้กับสัตว์ ก็ไม่ต้องให้ตกตะกอนก็ได้ครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็น กับพืชนะครับ ไปฉีดข้าวฉีดผัก เราต้องให้มันตกตะกอนก่อนประมาณ 3 เดือนนะครับ แต่ถ้าอยากให้เร็วให้ผสมกับผงถ่านนะครับ ผสมกับผงถ่านบดถ่านให้เป็นผง แล้วก็ผสมไปส้มควันไม้นะครับ แล้วมันจะ กลั่นตัวเร็วนะครับ ก็ประมาณเดือนกว่าๆแล้วก็สามารถที่เอามาใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ผสมถ่านก็ประมาณ 3 เดือนนะครับ เราถึงจะ เก็บน้ำส้มควันไม้ที่บริสุทธิ์มาใช้ได้นะครับ ส่วนผสมที่เราจะไปฉีดกับพืชนะครับ ก็ผสมอัตราน้ำ200 ลิตร หรือ 180 ลิตร ต่อน้ำส้มควันไม้ 1 ลิตร นะครับ ตัวนี้ที่เราจะไปใช้กับพืชนะครับ ตัวนี้คือจะเป็นผลพลอยได้นะครับ ผลพลอยได้จากการที่เราเผาถ่านนะครับ เราเผาถ่าน ผลพลอยได้ก็คือน้ำส้มควันไม้ เอาไปฉีดไล่แมลงนะครับ เพื่อ ลดการใช้สารพิษ สารเคมีนะครับ ตัวนี้สามารถใช้แทนสารพิษสารเคมีได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะใช้ได้ดีนะครับ พวกไล่แมลงนะครับ ตัวนี้ครับผม ครับตัวนี้เรียกว่า บ่อหมักก๊าซชีวภาพนะครับ เราจะใช้พวกมูลสัตว์นะครับ มาหมักให้เป็นแก๊สนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้พวก ขี้วัวขี้หมูนะครับ หรือพวกเศษอาหารนะครับ ถ้าจะให้เป็นแก๊สดีที่สุดก็จะเป็นขี้หมูขี้วัวนะครับ อัตราส่วนผสมนะครับถ้าเป็น ขี้วัวขี้ควายนะครับ เราก็จะใช้อัตรา1 ต่อ 1ก็คือน้ำ1ส่วนขี้วัว1ส่วนนะครับแต่ถ้าเป็นขี้หมูจะใช้น้ำ2ส่วนขี้หมู1ส่วนนะครับ ถ้าเป็นเศษอาหารนะครับเศษอาหารก็ใช้1 ต่อ 1แต่เศษอาหารนี่ไม่แนะนำนะครับเพราะว่า เราจะดูแลการดูแลรักษาบ่อ มันจะลำบากนะครับเพราะว่าพวกเศษอาหารนะครับเศษอาหารมันก็จะมีชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะครับเวลาเราใส่ลงไปแล้ว เวลามันดันออกนะครับมันจะไปตันท่อ ทำให้เราต้องล้างบ่อบ่อยๆนะครับ แต่ถ้าเป็นเศษอาหารแต่ถ้าเป็นพวก ขี้หมูขี้วัวนะครับแล้วก็ สักประมาณปีครึ่งเราถึงได้ล้างบ่อนะครับ จนกว่ามันจะผลิตแก๊สไม่ได้นะครับเราถึงจะล้างบ่อนะครับเป็นข้อดีข้อเสียนะครับบ่อนี้ก็จะมีหลายขนาดนะครับแต่นี้จะเป็นชุดโมเดลนะครับชุดสาธิตนะครับแต่ตัวจริงก็จะเป็นตั้งแต่ถัง200ลิตรขึ้นไปนะครับ200ลิตรแล้วก็ถัง PE ไฟเบอร์กลาส 2 คิว 4 คิว 8 คิวนะครับตัวนี้ถ้าเป็นถัง PE หรือไฟเบอร์กลาส ขนาด4 คิวนะครับขนาด4 คิวก็จะต่อ เข้าครัวเรือนได้ประมาณ4ครัวเรือนนะครับครัวเรือนละประมาณ2ชั่วโมงนะครับตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับ บ่อล้นนะครับขึ้นอยู่กับบ่อล้น ที่มันจะดันแก๊สไว้ได้เท่าไหร่นะครับยิ่งบ่อล้นใหญ่เท่าไหร่นะครับการเก็บแก๊ส มันก็จะได้มากขึ้นนะครับเพราะว่าบ่อล้นมันจะเป็นตัวกดทับแก๊สให้แก๊สอยู่ใน บ่อหมักเยอะๆนะครับปริมาณแก๊สมันจะมากนะครับ ถ้าเป็น พวก50 คิวนะครับ50 คิว100 คิว200 คิวมันจะเป็นถุงดำแบบหนาหรือเป็นผ้าใบคลุมนะครับแล้วบ่อล้น เขาก็จะขุดบ่อดินนะครับบ่อใหญ่เป็นบ่อล้นนะครับตัวนี้ ระบบนั้นมันจะเป็นระบบโรงงานนะครับโดยเอาแก๊สจาก บ่อหมักแก๊ส ไปเดินเครื่องนะครับเพื่อจะปั่นพัดลมนะครับพัดลมในฟาร์มอย่างเช่นฟาร์มหมูฟาร์มไก่นะครับ ผมเคยไปติดตามนะครับที่บอระบือนะครับที่บอระบือมีอยู่ฟาร์มหนึ่งนะครับเมื่อก่อนเขาใช้ไฟ เดือนหนึ่งก็เกือบหมื่นถึงหมื่นกว่าบาท ต่อเดือนแต่ละเดือนนะครับหลังจากเขามาทำบ่อหมักแก๊สนะครับแล้วก็เอา แก๊สจากบ่อหมักแก๊สไปเดินเครื่องยนต์ นะครับแล้วก็เอาเครื่องยนต์ไปปั่นไฟเพื่อจะใช้ไฟ ในอุตสาหกรรมฟาร์มนะครับตัวนี้เขาสามารถ ลดได้เกือบ 100% นะครับ จากบ่อหมักแก๊สนะครับก็คือเอาใช้ขี้หมูจากฟาร์ม ปล่อยลงบ่อหมักนะครับ แล้วก็เอาไปหมักให้เป็นแก๊สแล้วก็เอาแก๊สมาเดินเครื่องนะครับแล้วก็เครื่องไปปั่นไฟอีกรอบนึงนะครับแล้วก็จะจ่ายไฟนะครับไปทั่ว ฟาร์มนะครับ ตัวนี้สามารถ ลดการใช้ไฟได้เกือบ100%ครับผม